So I said no, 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 it was supposed to be my.
กราบสวัสดีมิตรรัก Fanpage ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามีธุระหลายอย่างที่ต้องไปทำกันนะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกันนะ แล้วก็กินใจกันสักหนึ่งซิงเกิลแล้วกันนะ เพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่ อืม ไปแอบรักแฟนชาวบ้าน แล้วก็โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคบกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่าอุ้ยตัวเอง เขามีผัวแล้วนะ จบดีครับอย่างนี้ โอเคนะลองมาฟังเพลงนี้กัน เป็นชู้ไม่รู้ตัวผลงานเพลงจากเวสป้าอาสยามลองฟังกันดู
หลอกกันใช่ไหม เธอนั้นมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม ตกลงว่าเขา คนนั้นนั้นมาก่อนฉันใช่ไหม ต้องกลายเป็นชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ที่อยู่ส่วนไหน ในหัวใจเธอบอกที จริงจังบ้างไหม คนรักคนหนึ่งอยากถามสักนิด ว่าเธอนั้นคิด จริงจังกับฉันบ้างไหมหรือเธอ หรือว่าแค่เพ้อชั่วครั้งชั่วคราวผ่านไป ห่วงกันบ้างไหม ฉันรักเธอโดยไม่รู้ ต้องกลายเป็นชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ห่วงก็ไม่ได้ตัวก็ห่างไกลใครใครก็ว่าแล้ว ขอเพียงแค่รักสักนิดชีวิตฉันยอมตกเหว ไม่ตั้งใจแล้วก็เพียงได้รู้ว่าเธอมี ใคร
โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม